สวัสดีครับ อาพอดีจะมา test ให้ครับก่อนก่อนจะไปส่งให้ เสียง clean ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ใช้งานได้ปกติครับ เดี๋ยวผมอาจจะแพ็คใส่กล่องแล้วก็ ส่งแก๊ปให้ครับ ประมาณนี้ครับพี่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ้าว ลืมลืมลืม เดี๋ยวให้ชมสภาพกันสักนิดหนึ่ง ไหนถ่ายแล้ว นี่ครับ มีตัวหนังสือลอกนิดหน่อยครับ แต่ว่าอื่นๆยังคมชัดอยู่ครับนี่ มาแชลตัวนี้สภาพค่อนข้างดีครับ ด้านข้างนี่ครับ ยังสวยๆอยู่ครับ เจ้าของเก็บอย่างเดียว ไม่ค่อยได้ใช้งานครับ เก้าโวลต์ ดี ซี บวกนอกลบใหม่ลบในครับ ก็เป็นค่า เก้าโวลต์ทั่วไปครับ ใช้อะแดปเตอร์ใช้ supply จ่ายได้ Made in England ครับ ก็ตามนี้เลย สายถ่านก็ตรงนี้ครับ นี่ครับ โอเค ไม่มีกล่องนะครับ โอเค สภาพสวยงามครับ ซื้อไปสะสมหรือไปใช้งานได้เลยครับ ขอบคุณครับ